ครับสวัสดีครับ วันนี้เราพามาชม บ้านเดี่ยวนะครับ พร้อมสระว่ายน้ำ ในโซนหัวหินบ่อฝ้ายนะครับ บ้านหลังนี้เป็น3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ ให้ดูบรรยากาศด้านนอกก่อนนะครับมีสระว่ายน้ำ เป็นที่จอดรถสะดวกนะครับ จอดได้อย่างน้อย2คันนะครับ บริเวณหน้าบ้านก็ มีที่จอดรถ นะครับ ถนนกว้าง นะครับเดี๋ยวพาเข้ามาชมด้านในฮะ ด้านในบ้านนะครับ พื้นที่หน้าบ้านจะเป็นโซน ไว้เป็นห้องรับแขกนะครับ ด้านหน้าจะเป็นห้องที่1นะครับ จะเป็นห้องนอนที่1ในส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ จะเป็นห้องน้ำ นี่จะเป็นห้องนอนที่2นะครับ เป็นห้องนอนที่2ลมพัดเย็นนะครับที่นี่ ส่วนอันนี้จะเป็นห้องที่3นะครับ มีแอร์มีตู้เสื้อผ้าอยู่ให้นะครับ ถัดมาครับเราเดินมา เราก็จะเจอ ห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับ ห้องนี้นะครับจะเป็น ห้องน้ำที่มีอ่างน้ำด้วยนะครับ มีฝักบัว ขยับมาครับ เดินมานิดเดียวก็จะเป็น ชุดครัวนะครับห้องครัวนะฮะ เป็นสไตล์ยุโรปนะครับ มีฮูดดูดอากาศให้เรียบร้อยมีตู้เย็นนะครับ ประตูสามารถ เปิด ไปทะลุ สระว่ายน้ำได้สบาย นะครับ พื้นที่ด้านข้างนี้นะครับ บ้านหลังนี้เลยวัดบ่อฝ้ายมานิดนึงนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับอยากเข้ามาชม บ้านจริงนะครับสามารถติดต่อผ่านทางเพจของเรานะครับ TP Property นะครับเรายินดีให้บริการที่จะพา ลูกค้ามาดูบ้านนะครับ สนนราคาไม่แพงนะครับบ้านหลังนี้สอบถามกันมาได้นะครับ หรือติดตามได้ใน Facebook TP Property นะครับ เดี๋ยวเราลงข้อมูลไว้ให้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ